เคยรู้สึกกันไหมครับว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นกับตานี่แหละ อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดก็ได้นะ เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเป็นนิทานเก่าแก่เลยนะครับ แต่บทเรียนของมันโอ้โหทรงพลังมาก โดยเฉพาะกับการใช้ชีวิตในโลกยุคนี้ที่ข้อมูลมันซับซ้อนไปหมดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เห็นอะไรแวบเดียวปุ๊บ สมองเรานี่ทำงานเร็วมากเลยนะ จับนั่นผสมนี่ปะติดปะต่อเรื่องราวแล้วก็ปึ้ง สรุปผลไปเรียบร้อยแล้ว เป็นกันทุกคนใช่ไหมล่ะครับ คือมันเป็นธรรมชาติของคนเราเลยนะ แล้วเรื่องที่เราจะมาดูกันวันนี้แหละครับ จะสะท้อนเรื่องนี้ได้แบบชัดเป๊ะเลย เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นจากปริศนาที่ดูเหมือนจะง่ายๆ ธรรมดาธรรมดาที่ลำธารแห่งหนึ่งนี่เอง เรื่องของเรื่องก็คือ ในป่าแห่งหนึ่งครับ มีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่ แต่เจ้าลิงตัวนี้เนี่ยนะ ไม่ใช่ลิงธรรมดาธรรมดาทั่วไป บอกเลยว่ามันฉลาดมาก ช่างสังเกตสุดๆ แล้วก็ขี้สงสัยไปซะทุกเรื่องเลย อยากจะดูเรื่องรอบตัวไปหมด แล้ววันหนึ่งครับ ขณะที่เจ้าลิงของเราเนี่ยกำลังอยู่แถวๆลำธาร มันก็บังเอิญไปได้ยินสัตว์ตัวอื่นๆเขาคุยกันแบบ เฮ้ย น้ำในลำธารนี้มันหวานจังเลย แค่นั้นแหละครับคำพูดลอยๆ ง่าย ๆ แค่นี้เลยนะ จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นของเจ้าลิงขึ้นมาทันทีเลย แล้วคำถามนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัวมันทันที เอ๊ะ แล้วทำไมน้ำถึงหวานล่ะ นี่แหละครับคำถามสำคัญข้อนี้แหละ ที่เป็นเหมือนแรงผลักให้เจ้าลิงของเรา เริ่มภารกิจสืบสวนเล็กๆ ของมันขึ้นมา และเป็นหัวใจของปริศนาทั้งหมดในเรื่องนี้เลย พอมีคำถามแล้วก็ต้องออกตามหาคำตอบใช่ไหมล่ะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าการเดินทางของเจ้าลิงเนี่ยมันจะนำไปเจอกับอะไร แล้วมันไปสรุปเอาเองว่าอย่างไง ด้วยความที่มันเป็นลิงขี้สงสัยอยู่แล้วไงครับ เจ้าลิงของเราก็ไม่รอช้าเลย ตัดสินใจปุ๊บ ออกเดินทางทวนน้ำขึ้นไปทันที เพื่อจะไปหาให้ได้ว่าไอ้รสหวานที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ คือมันอยากจะเข้าใจเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ และก็หลังจากที่เดินตามลำธารขึ้นมาได้สักพัก สายตาของเจ้าลิงก็ไปปะเข้ากับภาพภาพหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่านี่แหละคำตอบของทุกสิ่ง มันเห็นสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งครับกำลังนอนสบายใจเฉิบเลย แต่ที่สำคัญคือหางของมันน่ะ จุ่มแช่อยู่ในน้ำ ในวินาทีนั้นเลยครับ เจ้าลิงก็เหมือนมีหลอดไฟปิ้งขึ้นมาบนหัวเลย มันพูดกับตัวเองด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมเลยนะว่า อ๋อ รู้แล้ว ที่แท้น้ำมันหวานก็เพราะหางของเจ้าจิ้งจอกนี่เอง โห เป็นโมเมนต์แห่งการค้นพบที่มันรู้สึกว่าสุดยอดมาก หรืออย่างน้อยๆ มันก็คิดแบบนั้นในตอนนั้นน่ะนะ ทีนี้แหละครับ จุดที่น่าสนใจจริง ๆ ของเรื่องกำลังจะเริ่มขึ้น เพราะไอ้ข้อสรุปที่ดูเหมือนจะชัดเจนแจ่มแจ้งของเจ้าลิงเนี่ยกำลังจะถูกท้าทายแบบเต็มๆเลย ปรากฏว่าเจ้าสุนัขจิ้งจอกน่ะได้ยินที่เจ้าลิงพึมพำกับตัวเองครับ แล้วมันก็สวนกลับมาทันทีเลยว่า เฮ้ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะ โอ้โหคำพูดสั้นๆ แค่นี้แหละครับ แต่หนักแน่นมากทำเอาโลกทั้งใบของเจ้าลิงนี่สั่นสะเทือนไปเลย และนี่แหละครับคือจุดที่ทุกอย่างคลี่คลาย คือความเชื่อของลิงเนี่ยมันเกิดจากการเอาสิ่งที่เห็นสองอย่างมาโยงกันง่าย ๆ เลย 1 คือเห็นหางจิ้งจอก 2 คือน้ำมันหวาน ก็เลยสรุปว่าหางจิ้งจอกทำให้น้ำหวาน แต่ความจริงมันง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ คือน้ำในลำธารน่ะมันหวานด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วตามธรรมชาติ ไม่ได้เกี่ยวกับหางของจิ้งจอกเลยแม้แต่นิดเดียว แต่สิ่งที่เจ๋งมากๆ เกี่ยวกับเจ้าลิงตัวนี้ก็คือ พอรู้ว่าตัวเองเข้าใจผิดปุ๊บ มันไม่ได้โกรธ ไม่ได้หาข้อแก้ตัวอะไรเลยนะครับ แต่มันยอมรับตรงๆเลยว่า เออ เราด่วนสรุปไปเองนี่หว่า มันก็กล่าวขอโทษเจ้าสุนัขจิ้งจอก แล้วก็จำเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนสำคัญเลย ทีนี้คำถามคือ แล้วเรื่องง่ายๆ ของลิงตัวนี้เนี่ย มันจะให้บทเรียนอะไรกับโลกที่มันซับซ้อนวุ่นวายในยุคของเราได้บ้าง มาดูกันครับ ไอ้ความผิดพลาดของเจ้าลิงเนี่ยนะครับ ในทางตรรกะเขามีชื่อเรียกเท่ๆเลยนะ เรียกว่า correlation causation fallacy หรือแปลง่ายๆก็คือความผิดพลาดจากการเหมารวมว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกันต้องเป็นเหตุเป็นผลกัน มันคือการที่เราเห็นสองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันปุ๊บ เราก็ด่วนสรุปไปเลยว่าไอ้อย่างแรกต้องเป็นสาเหตุของอย่างที่สองแน่ๆ เหมือนที่บางคนชอบพูดว่า เฮ้ย ล้างรถที่ไรฝนตกทุกที จริง ๆ แล้วการล้างรถมันไม่ได้ทำให้ฝนตกใช่ไหมครับ มันแค่บังเอิญเกิดขึ้นพร้อมกันเฉยๆ นี่แหละครับ คือกับดักทางความคิดที่เราเจอในชีวิตประจำวันบ่อยมากๆเลย ดังนั้นบทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้ที่เราเอาไปใช้ได้เลยก็คือ 1. อย่าเพิ่งรีบเชื่อจากสิ่งที่เราเห็นแค่แวบแรก 2. สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สาเหตุที่แท้จริงก็ได้ 3. คือ ถามก่อน ฟังก่อน แล้วก็คิดให้รอบคอบก่อนจะตัดสินใจ และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยครับ คนที่ฉลาดจริง ๆ คือคนที่ไม่กลัวที่จะยอมรับว่าตัวเองคิดผิด เหมือนเจ้าลิงในเรื่องนี้เลย ซึ่งมันก็สรุปได้สวยงามมากเลยนะครับว่า ปัญญาที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การที่เรารู้คำตอบไปซะทุกเรื่อง แต่มันคือการที่เราเปิดใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนความคิดของตัวเองได้เสมอ เมื่อเราได้เจอกับความจริงใหม่ ๆ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ในครั้งต่อไปที่เราเจอกับสถานการณ์อะไรที่ไม่ชัดเจน เราจะเลือกเป็นแบบไหน จะเป็นลิงที่รีบด่วนสรุป หรือจะเป็นลิงที่พร้อมจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเอง